สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ที่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นครับพาชมรถสไตล์มิตซูบิชิออกใหม่นะครับ อยู่ประมาณ เก้าแสน บาท วันนี้เหลือราคาเพียงแค่ หกแสนกว่าบาท แน่นอนครับ ออกห้างป้ายแดงได้ขับแค่มิตซูบิชิมิราจแต่วันนี้ได้ขับมิตซูบิชิ Xpander Cross ครับ วันนี้มาในรูปแบบสไตล์ของ เอ็ม พี วี ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่เทียบเท่ากับ เซียนต้านะครับ เป็นรุ่นหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ที่เป็นคู่แข่งกันมาก็จะเป็นพวกเวลอสนะครับ หรือว่าเป็นเซียนต้าพวกนี้นะ แต่ถ้าเป็นค่าย Honda เนี่ยก็เป็น Honda Mobilio บี อาร์ วี นะครับ แต่พวกนี้จะเป็นไซส์สไตล์เจ็ดที่นั่งครอบครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดูบอดี้กระจังหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว Minor Change นะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโครมเดียวกันนะครับ มีสีโครเมียมตัดแบบนี้เลยนะครับ กระจังก็จะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ โลโก้มิตซู ให้มาใหญ่มากๆพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ ตัว Xpander Cross โดดด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ แต่บอกเลยว่าบอดี้ตัวนี้สวยและใหญ่และอลังการมากๆ ชุดแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่า Xpander Cross เนี่ยไม่แตกต่างหรือว่าเทียบเท่ากับรุ่นอื่นได้สบายๆเลยนะครับ ล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้ออัลลอยจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็นของ Cross เนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเล็กง่ายๆ คือเป็นลายตัว Y นั่นเองนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อให้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นี่ฮะแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ระบบเปิด ตัวนี้ก็เป็น keyless ให้นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กุญแจ สอง ดอกครับ เดี๋ยวให้ดูบอดี้ข้างในนะ ส่วนด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ แปด นิ้วครับ มีระบบรองรับก็คือ Apple CarPlay Android Auto ครับ แล้วก็มีโหมด Navigator นะครับ โหมดนำทางนะครับ มีโหมดวิทยุด้วย เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูเมนูว่าตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็มี ยู เอส บี นะครับ มีที่รองรับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ปกติเลยมีเยอะมาก ก็ถือว่าออปชันก็ถือว่าได้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ก็มีการเชื่อมต่อระบบนะครับ มีขึ้นโชว์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะดูโหมดทั่วไป ภูมิภาค หน้าจอผู้ใช้นะครับ กล้องนะครับ ระดับเสียงเนี่ยครับ กล้องก็จะมีแนวทางหรือว่าข้อความเตือนด้วยนะครับ แล้วก็โหมดทั่วไป แล้วก็การกู้คืนค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ เผื่อว่ารถข้อมูลมันผิดเพี้ยนนะครับ เราก็สามารถกดรีเซ็ตตัวนี้ได้ จอกลับมาเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับ ระบบเสียงนะครับ ก็สามารถปรับได้เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม เสียงอ่อนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดเสียงได้เข้า แล้วก็ระดับเสียงแนะนำนะครับ เสียง Siri ก็มีนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ ตัว Cross เนี่ยถือว่าได้ออปชันมาเยอะพอสมควรนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแบบออโต้ครับ หรือว่าจะปรับเป็นแบบ manual ก็ได้ มีในตัวพร้อมกันนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้ สอง ช่องด้วยกันนะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ power outlet หนึ่ง ช่องครับ มีอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นแบบออโต้ครับ มีปุ่ม auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกียร์ L ถึงสูงสุดนะครับ แล้วก็ตัว S เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่แก้มฝั่งนี้นะครับเกียร์ S นะครับ สวยมากนะครับ ช่องเก็บของก็ถือว่าให้ช่องมาใหญ่พอสมควรนะครับ ช่องคู่มือใบคู่มือก็มีให้ครบครับนี่ฮะสวยๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ได้เป็นหุ้มพลาสติกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยมากนะครับ เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งโรงงานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะอยู่ด้านหน้านะครับแอร์แบ็กก็มีทั้งหมดถ้าข้างหน้าเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ คู่หน้าแล้วก็ตรงด้านข้างนี่หนึ่งนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ก็มีให้ชัดเจนหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับมีเสียงอยู่ด้านบนแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะใหม่ไปไหน ใหม่จริง ๆ นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ โอ้โห ใหม่เลย บ่งบอกได้ถึงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีผู้หญิงขึ้นรถครับ เออ เห็นไหมเพราะว่าปกติถ้าผู้หญิงขึ้นรถเนี่ย ก็ต้องแกะตัวนี้แล้วนะครับ แต่นี่คือไม่มีรอยแกะเลยนะครับ บ่งบอกได้ชัดเจนว่ารถคันนี้ เป็นผู้ชายขับอย่างเดียว ไม่เคยเอาผู้หญิงขึ้นรถครับ ไปดูข้างหลังกัน ก่อนที่จะไปดูข้างหลังครับ มาดูข้างนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ครับ ระบบล็อกเลขไมล์นะครับ สามารถล็อกตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นเรือนไมล์ปกติครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นระบบ Engine Start นะครับ แล้วก็มีระบบ iStop ให้ แล้วก็มี Traction Control นะครับ ปรับกระจก พับกระจกได้นะผมจะกดให้ดูนะ ก็จะปรับตัวนี้เข้ามาได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับ แค่ปลดออกก็ปลดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องแอร์ให้อยู่ทั้งหมด สอง คู่นะครับ ปรับลมได้นะครับ นี่ครับ ปรับลมได้ ปรับระดับได้ หรือว่าจะปิดก็ได้นะครับ ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีช่องไฟให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสาย belt อยู่ด้านบนแบบนี้ให้ด้วยนะครับหนึ่งอันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถเป็นพนักพิงได้ด้วยนะครับชืบนี่ครับ เป็นพักแขนได้นะครับ ใส่แก้วน้ำได้ สอง แก้วนะครับ และช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้อีก สอง ช่องครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ มีเสียบได้ทั้ง สอง ตัวนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับหุ้มเดินด้ายสีขาวแบบนี้สวยๆเลยนะครับ พักพนักพิงได้แขนได้ ตัวนี้พนักพิงเนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ปกตินะครับ เป็นรถไซส์เจ็ดที่นั่งนะครับ ความยาวเนี่ยก็ถือว่าได้พอสมควรอยู่นะนะครับ Legroom กับ Headroom เนี่ยถือว่าใหญ่มากๆนะครับ นี่ดูขาไม่ติดเข่าไม่ชิดเลยนะครับ หัวนั่งได้สบายๆเลย อันนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ยังถือว่านั่งได้โปร่งแล้วก็หันใจได้สะดวกสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ว่ามีตัวไหนเพิ่มเติมบ้าง นี่ครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เราก็มีไฟทับทิมหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะครับสำหรับตัว Xpander Cross นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะลงไปอีกได้นะครับนี่ฮะหรือว่าจะพับเบาะกลางก็พับลงไปอีกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet ให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของจุกจิกเล็กน้อยครับนี่ฮะ น้ำยานะครับ แล้วก็ ที่ปั๊มลมนะครับ แล้วก็ที่ลากจูงนะครับ อันนี้เรามีติดรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สวยๆจากโรงงานนะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิม นะครับเม็ดตะเข็บเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่ารถคันนี้จะสวยจริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ นี่ครับรถเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดทุกอย่างนะครับหัวน็อตเดิมนี่ครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยทั้งสองฝั่งนะครับบล็อกเดิมเครื่องเดิมนะครับตอนนี้เลขเครื่องตรงกับสำเนาเล่มปกตินะครับคัสซีตรงเลขตัวถังตรงนะครับลูกค้าซื้อไปแล้วสบายใจได้เลยว่ารถเรามีคุณภาพครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพิความไฟไหม้และกลับใหม่ถ้ามีรูตรวจเจอทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้เดี๋ยววันนี้ทดลองขับหนึ่งรอบกันครับ